ต่อมาก็มาดูในส่วนของตัวถัง นะครับ
ครับ
ถังตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาว่าใช้ทำอะไรครับ
ปกติเนี่ยมันเป็นถังใส่น้ำมันนะครับเขาเรียก jerry can ก็คือรุ่นนี้ใส่ได้สามสิบลิตร
โอ้สามสิบลิตรเลย
แต่ว่าใช่ครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยบางทีก็มาประยุกต์
ครับ
ก็คือเอามาใส่ถังน้ำถังน้ำเปล่าไว้ใช้งานนะครับก็คือตัวนี้มันจะมี
อืม
นี่ครับก็จะมีเติมช่วงนี้นะครับแล้วก็จะมีงวงสำหรับเติมแต่ว่ากรณีที่ทาใช้น้ำมันก็คือตัวนี้งวงเติมนะครับสลับด้าน
ครับ
นะครับก็คือแล้วก็แปะที่ข้างรถเลย นะครับใส่ได้สามสิบลิตรก็ผมว่าเพียงพอกับ สองวันหนึ่งคืนน่ะได้ครับถ้าจะให้ดีก็อาจจะต่อปั๊มน้ำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้ครับ
ครับ อืม ครับ ก็จริงๆนอกจากน้ำมันเนี่ย บางทีเขาไปแคมป์เขาก็ใช้พวกเป็นพวกน้ำเปล่า
ใช่ใช้น้ำเปล่าได้ครับ
ใช้ไว้สำหรับล้างจานบริโภคหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
ใช่ใช่ใช้อาบได้สามสิบลิตรนี่ผมว่า
ใช้อาบก็ได้เหมือนกัน
ถ้าคืนเดียวผมว่าสองสามคนอ่ะได้ถ้าไม่อาบเยอะมากเกินไปนะ
อย่างเฮียต้องเจ็ดถังพอ
นี่
เหมือนกัน
นี่ครับ ถือได้หลายหลายแบบด้วยครับ
ได้ครับถือได้แขวนได้ครับมันจะมีอุปกรณ์เสริมมันคือเป็นตัวล็อก
นี่ก็ได้ครับ
เหรอ
กันโดนขโมยจะมีชุดเสริมแต่พอดีไม่ได้เอาไว้ตรงนี้นะครับ
อ๋อ ครับ ชุดเสริมนี่คือซื้อนี่มันมีชุดเสริมมาให้ด้วยไหมครับ
เอ่อต้องซื้อเพิ่ม
ต้องซื้อเพิ่ม
อ๋อต้องซื้อเพิ่มเหมือนกัน
คือบางคนเขาก็ไม่ไม่สนใจเรื่องล็อกก็คือเขาจะทำตัวรัดตัวนี้เลย
ครับ อ๋อ
ครับแต่ว่าถ้าจะใส่ล็อกก็ล็อกได้กันโดนขโมยอย่างเงี้ยได้
ครับครับ ได้ครับ อันนี้อันนี้ work ครับอันนี้ work คือใช้ได้จริงใช้ได้จริง
ใช่ครับเหมาะ ถ้าท่านบางคนที่ต้องเดินทางอย่างล่าสุดที่เรามีลูกค้าที่จะไปลาวอย่างเงี้ยซึ่งปั๊มน้ำมันมันไม่ค่อยมีก็เอาถังนี้ติดรถก็คือแขวนไว้กับรถเลยสามสิบลิตร
ครับ
หรือว่ารถหมดก็เอานี้มาเติมอย่างน้อยก็ไปถึงที่หมายต่อไปแน่นอนได้เป็นร้อยโลแน่ๆ